สวัสดีครับท่านผู้ชมครับอยู่กับผม TAPLAYGAME นะครับผมแล้ววันนี้ pb ก็อัปเดตเซิร์ฟเวอร์ประจำสัปดาห์จำได้ไหมไอตัวละครวิ่งไวที่ผมรีวิวไปเมื่อ 4-5 วันก่อนนะครับผมก็น่าจะอาทิตย์หนึ่งแล้วจำได้ไหมนั่นแหละครับก็เอามาลงคลังแสงแล้วนะครับก็มีตัวละคร อีกคู่หนึ่งมาด้วยนะครับผมมีอีกคู่หนึ่งมาด้วยนะครับแล้วก็มีวิกที่ผมไม่ได้ทำคลิปรีวิวหรือว่าผมไม่มีนั่นเองนะครับผมก็ตามนี้แหละนะครับผม ใครที่ดูคลิปนั้นเนี่ยก็จะเข้าใจนะครับว่าเอ้ยวิกและตัวละครเนี่ยมันมีหน้าที่ยังไงมันพิเศษอะไรยังไงนะครับใครที่ยังไม่ดูก็ไปดู ลิงก์นะครับเดี๋ยวผมแปะไว้ขวาบนนะครับกดเข้าไปได้เลยนะครับกดเข้าไปได้เลยนะไปดูกันได้นะครับผมจะได้เข้าใจกันเนาะนะครับการอัปเดตครั้งนี้ไม่มีอะไรมากเพราะว่าทีเด็ดมันอยู่ที่ วิกผมแล้วก็ตัวละครนี้นั่นเองนะครับผมเดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมก็จะไปเล่นให้ท่านผู้ชมดูรอบนี้ไปเล่นดาบระเบิดนะครับเดี๋ยวจะไปโชว์ความวิ่งไวของนะครับของน้องๆนะครับผมนะ อ่ะก่อนที่จะเข้าไปรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ช่อง TAPLAYGAME กันด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง TAPLAYGAME นั่นเองนะครับและคลิปนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวกันไหมกับไอตัวละคร2คู่นี้ที่ผมเคยทำคลิปรีวิวไปนะครับซึ่งผมก็ซื้อมาลองเล่นไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ไม่ได้แตกต่างอะไรเพราะตัวละครมันก็เหมือนกันนั่นแหละแค่ เอามาให้เราเลือกว่าเราชอบแบบไหนนะเดี๋ยวเอาแป๊บนึงถอดวิกก่อนจะได้เห็นนะครับว่าเดิมๆมันเป็นยังไงเดิมๆก็น่ารักนะครับเดิมๆก็น่ารักเป็นแบบนี้เลยนะครับเป็นแบบนี้เลยเนาะเนี่ยอ่ะเห็นไหมพอใส่วิกมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับแต่ด้วยความเป็นวิกผมเนี่ยแหละนะครับแม่งไม่ธรรมดานะครับเห็นไหมมันเพิ่มนู่นเพิ่มนี่เพิ่มนั่นเพิ่มพลังโจมตีเพิ่มพลังป้องกันเพิ่มทะลุเกราะเพิ่ม HP นะครับไม่ธรรมดา นะครับผม แม่งก็สุดยอดจริงๆนะครับก็คือ แล้วแต่คนจะเล่นนะครับถ้าจะเล่นตัวละครพวกเนี้ยถ้าจะเล่นใส่วิกแบบเนี้ยแล้วแต่คนจะเล่นบางคนอาจจะชอบเพิ่มพลังโจมตีเพิ่มความแม่นยำเพิ่มทะลุเกราะเพิ่ม HP ก็ใส่ไปนะครับบางคนอาจจะชอบอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับความถนัดอันนี้ผมก็พูดสั้นๆละกันนะเพราะว่าผมทำคลิปรีวิวไปแล้วก็ลองไปดูกันได้นะครับลองไปดูกันได้นะครับแต่คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากเดี๋ยวจะไปวิ่งแบบว่า speed ในห้อง วางระเบิดแล้วกันนะครับผมเอาอันไหนไปดีนะเอาอันนี้ไปแล้วกันนะครับเอาอันนี้ไป ส่วนตัวละครนะครับถ้าซื้อวันเดียวเนี่ยนะสองตัวละครเนี่ยซื้อวันเดียวก็400 cash นะครับแต่วิกเนี่ยถ้าซื้อวันเดียวเนี่ยก็ต้องดูดีๆนะก็ต้องดูดีๆนะครับเพราะว่าบางวิกอ่ะ เพราะว่าบางวิกอ่ะมันก็ 1,300 เลยนะ1วันอ่ะ 1,300 cash เลยนะซึ่งด้วยที่มันราคาแพงนี่แหละมันก็มาพร้อมกับความเทพความเก่งความโหดความโกงกูไม่รู้จะพูดยังไงแหละนะครับผมเดี๋ยวไปวิ่งให้ท่านผู้ชมดูนะว่าในดาวระเบิดแม่งวิ่งไวแค่ไหนไป โอเคมาวัยรุ่นเนี่ยเดี๋ยวดูความวิ่งไว เดี๋ยวดูความวิ่งไวนะ เดี๋ยวดูความวิ่งไวนะเดี๋ยวดูความวิ่งไว
Double kill.
โอ้ไม่ตาย สวยเพื่อนทำดียอดเยี่ยม อะไรอ่ะมาเล่นของเกมไม่ได้หรอห้องเนี้ย เอาดีเล่นไม่ได้หรอ เฮ้ยไม่มั้ง เล่นได้แล้วมั้ง เฮ้ยผมไม่รู้อ่ะผมไม่ได้ดูชื่อห้องอ่ะ Mass kill you know A หรือ B วะ
Bomb has been planted.
โดนด่าแล้ว โดนด่าแน่เลยห้องนี้เป็นห้องแบบว่าเล่นของเกียร์ไม่ได้อ่ะ ข้างหน้าเหรอ เงียบกิ๊บ ยังไม่มีนะ ยังไงจ๊ะ โอเค วิ่งไวนะครับก็พูดตามตรงว่าวิ่งไวนะครับเดี๋ยวเล่นปืนธรรมดาก่อนดิ
Mission success.
ทำไมเหมือนว่าไม่มีเหมือนว่าห้องนี้ไม่มีใคร เล่น แบบว่าพวกโป่งเกียร์พวกของเกียร์เลย ดูดิฮะวิ่งแป๊บเดียวครับท่านผู้ชม แป๊บเดียวจริงครับ เสียงใครวิ่งวะเพื่อนกูตกใจหมด
Double kill. Headshot. Bomb has been planted.
เพื่อนช่วยกูด้วยสุดยอด เพื่อนกูเล่นพวกบอมเลยโอ้โหคนน่ารักเลยมาเพื่อน โอ้ สุดยอดมากเพื่อน ดีแล้วดีแล้ว โอ้ยไม่งั้นกูตายแน่โอ้ยกูคันเลยกูคันหลังเลยโอ้ยไม่กูตายแน่จริง
All right, let's move out.
ไปครับวิ่งไปครับ วิ่งไวอย่างนี้เวลาเล่นดาบระเบิดนี่คือ อะไรที่เล่นอยู่เดิมๆนี่คือเฮ้ยหลังโอ้โหเรียบร้อย เชื่อทำไมกูไม่เช็คดูดิ โอ้ผมไม่เช็คอ่ะ โอ้เรียบร้อยโดนยิงหัวทิ่มเลยนะครับไม่เช็คทำไมกูไม่เช็คนะ เมื่อกี้เป็นไปได้ยังไงทำไมกูไม่เช็ค
Red team win.
เรียบร้อยครับผมก็จบไปนะครับไหนดูสิ ก็เล่นได้ดิก็ไม่มีปัญหาอะไรเนาะ ไปเดี๋ยวเราไปเล่นด่านวอลระเบิดด่านอื่นบ้างนะครับผม เอาละครับมาแล้วครับผม วิ่งมาโคตรไวครับดู มาแล้วมาแล้วครับผมจัดไปแล้วหนึ่งครับใส่กระสุนให้พร้อมนะครับผม jackhammer นะครับกระสุนเอ้าลั่นไปหนึ่งนัดเฉยเลย วางได้เลยนะวางได้เลยนะ เพื่อนวางเลยเพื่อนวาง นะครับวางเลยวางเลย เดี๋ยวกูวิ่งไล่เอง <laughs> มันต้องเล่น jackhammer เว้ย โอ้ยโอ้ไม่ตายอ่ะ แม่งเอ้ยเจ็บแล้ว
Okay, let's go.
เหมือนเดิมครับเหมือนเดิมครับท่านผู้ชมไปเลยครับผมวิ่งไวครับดูการวิ่งของน้อง นะครับ วิ่งไวโอ้ย โอ้เรียบร้อยแตกเลยวิ่งมาโคตรไว นะครับวิ่งไวแค่ไหนแต่ก็ โชว์ความโง่ไปหนึ่งกลุ่มนะครับผม ไปเว้ย เปลี่ยนที่ดีกว่า ไปตอนนั้นหัวแตกเดี๋ยวรอบนี้ง้างธนูไปก่อนเลยละกันนะครับ ดูดิวิ่งโอ๊ย กำลังพูดเลยว่าดูดิวิ่งไวแค่ไหนหุ้ยจัง
Double kill.
ตัวนี้อึดมากอ่ะ หุ้ย jackhammer ลูกซองเลยนะเว้ย วางก่อนวางก่อน
Bomb has been planted. Triple kill.
มาดิมาดิยิงหัวเขาไม่ห่อเต็ง ไม่มีนะรถไฟอ่ะด่านที่แม่งโคตรน่ากลัวเลยรถไฟอ่ะ เรียบร้อยครับ อุ้ยตกใจอย่ายิงอย่างนี้ดิแหม ยิ่งเป็นคนขวัญอ่อนอยู่โอ้โห ยิ่งเป็นคนแบบ ตกใจง่ายๆอยู่นะครับ
Mission success.
ไปครับวิ่งทางไหนต่อดีเอาแบบวิ่งไวๆเลยไปครับ แม่งวิ่งไวเกิน จริง เฮ้ยเสียงใกล้ๆเลยทางซ้ายอ่ะใช่ปะ เพื่อนดีกว่า <laughs> เฮ้ย ทะลุเพราะว่าธนูอ่ะกูยิงมั่วเลย
Bomb has been planted.
อุ้ยอุ้ย หนานี่ บ้าจริง
Helmet protection.
เฮ้ย
Double kill.
โอ้โหเรียบร้อย ได้อยู่ได้อยู่ ยังไงครับจังหวะนี้เอาเพื่อนไปไหนอ่ะ เอาดิ เขากู้ทันปะล่ะ
Bomb exploded.
เอา แล้วเขาไม่กู้อ่ะหรือยังไงแบบระแวงอยู่หรอ
Okay, let's go.
โอเคครับท่านผู้ชมครับมาแล้วมาแล้วกูมาแล้วมาแล้วดูความวิ่งไวนี้โอ้โหวิ่งโคตรไวเนี่ยแหละตรงนี้ต้องถือปืนละ เฮ้ยไม่ตายวะ เล่น AK บอมอย่างงั้นเหรอโอ้โหตอนนี้ฉันคนนี้ก็มี AK บอมแต่เจ้าก็เลือกที่จะเล่น AK บอมใส่ฉันคนไม่อย่างงั้นเหรอ
All right, let's move out.
ถ้ามีตัวละครวิ่งไววิ่งสวนมานี่ สวยนี่แหละตัวตึงของกูเลยเนี่ย กูไล่ฟันแม่มเลย
Chain Slugger.
เฮ้ย Barrett อยู่ไหนอะ Barrett อยู่ไหนคนดูอยู่ในบีหรอ อุ้ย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 แล้วจะวิ่งเข้าไปทำไมล่ะพวกเธอ มาระเบิดสิคะ เอ้ยตายแล้วตาลีหลุด เลย
Bomb has been planted.
เอาใจช่วยเอาใจช่วยเจ็บปะเนี่ย เอาไม่เจ็บอีกโอ้โหกูจบเลยเฮ้ย เอาวะ very good มันต้องอย่างงี้เดี๋ยววะ
All right, let's move out.
ไปไหนไปยาบ้างไปยาบ้างโห เริ่มช้าไป เรา มัวแต่เสียเวลาหันไปทางอื่น โอ้โห Barrett เจ็บปะวะเอา Barrett ไอ้ Barrett ไปครับ Barrett ทีมเราเนี่ย แม่นขนาดนี้จะปล่อยให้ตายตั้งแต่ต้นเกมมันก็ยังไงอยู่ โอ้ยไม่ตายวะ จบเลย โอ้โหอึดเกิน ไม่ตาย อึดจังวะ โดนไอเคบอมกูไปขนาดนั้น ก่อ20หรอ สวย ง้างเฮ้ย
Bomb has been planted.
สวยครับผม แล้วเมื่อกี้ไป วิ่งไปจุ๊บแก้มก่อน <laughs> คีมิโนโตะเลยโก อะไรอ่ะ เพื่อนเราว่าอะไรวะแป๊บนึง เฮ้ยทำไมเพื่อนเราอย่างเงี้ย ไม่เอามันไม่มีระเบิดอะเพื่อนไม่คุ้มหรอกลูกซองนายดีอยู่แล้วเพื่อน เชื่อเราดิ แล้วกูจะวิ่งกลับทำไมนะ โหมันสุดยอดว่ะคือกูไม่ต้องทำอะไรเลยนะเอาจริงๆอะ ไปแล้ว ดูดิครับไม่ต้องทำอะไรมากมายครับ สุดยอด <laughs> โอ้ยสุดยอดเลย TPG จอยมีแคน โอ้ my god ระวังนะเพื่อนข้างหน้ามันอันตราย เอาไงดีวะ
Chain stopper.
เฮ้ยโอ้ทำอะไรไม่ถูกเลยเอาเพื่อนกูแตกหมดเลยเหรอเอาดี ว่าเพื่อนต้องการความช่วยเหลือว่ะ
Mission failed.
จริง
Okay, let's go.
ว่าเพื่อนต้องการความช่วยเหลือว่ะ ไม่ไหวละ ทีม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  เพื่อนต้องการความช่วยเหลือ ไป
Double kill.
เอ้าอยู่ข้างในอีกโอ้ยทำไมกูโดดลงมาข้างล่างล่ะ พระเอกมาแล้ว ไหนขอแบบโป้งเดียวเลยได้ป่ะฮะ บอกแล้วครับทีมเรามันต้องการความช่วยเหลือนะครับเพราะฉะนั้นผมก็เลยต้องจัด ซองซอมบี้ช่วยทีมเว้ย
Okay, let's go.
เพื่อนถอย เดี๋ยวเราจะจัดการให้
Fire in the hole!
โอ้ซ้ายโอ้จบเลย เดินดูดิ ผมเดินผ่านไป <laughs> โอ้ยอะไรเดีย โอเค let's go ไปครับ เราไปลุยให้เกมนี้มันจบกันเถอะ ข้างบนไว้ข้างบนไว้
Double kill. Triple kill. Chain killer.
ไหวเปล่าไอ้เกมบอลไหวเปล่า
Chain killer.
หยิบซองซอมบี้มาแล้วนะนี่ นี่
Mission success.
ไหวเปล่าไหวเปล่า
Fire in the hole! Fire in the hole!
ทำไมถอยกันมาอย่างเงี้ย ข้างหน้ามีอะไรเปล่า
Fire in the hole!
เรียบร้อยเลย <laughs> ที่ไหนวะตัวหนึ่งอะ โอ้โหไม่ต้องทำอะไรเลยครับผมท่านผู้ชมครับ
Red team win.
สุดยอดทีมเรามันตึงด้วยฮะ <laughs> โอเคผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะแหมเพื่อนเรามันสุดยอดมันโหดคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็แค่มาลองตัวละครใหม่ท่านผู้ชมได้ดูกันในดาบระเบิดนะครับผมก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะผมขอบคุณที่รับชมมากครับผมแล้วเจอกัน